ดูในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะ ที่มีการจัดพิธีสมโภชเพื่อทำขวัญข้าวค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่บ้านควน ตำบลทุ่งลาน อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา ร่วมพิธีสมโภชแม่โพธิ์ศพทำขวัญข้าว ในกิจกรรมลาซังแอดบ้านควน ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สืบสานอัตลักษณ์การทำนาข้าวท้องถิ่นค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทุ่งลาน อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา ร่วมพิธีสมโภชแม่โพธิ์ศพทำขวัญข้าว ที่บริเวณทุ่งนาหัวพานดาน หมู่สี่ ตำบลทุ่งลาน อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา เป็นพิธีที่ชาวนาในพื้นที่ยังคงอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นการขอขมา และขอพรให้ข้าวออกรวงได้ผลผลิตอย่างเต็มที่ โดยมีพระสงฆ์จากวัดปรางแก้ว อำเภอคลองหอยโข่ง จำนวนห้ารูป ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์พร้อมทำทำพิธีเจริญชัยมงคลคาถา เจิมป้ายศาลาพี่ชายประชาร่วมใจ เพื่อไว้เป็นศาลาพักผ่อนภายหลังเหน็ดเหนื่อย จากการหว่านข้าวหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ
สำหรับพิธีสมโภชแม่โพสพทำขวัญข้าวนะคะ เป็นหนึ่งที่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทางเทศบาลตำบลทุ่งลานร่วมกันกับผู้ใหญ่บ้านประชาชนหมู่ที่สี่บ้านควน และวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์นาข้าวทุ่งลาน ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อที่จะพลิกฟื้นผืนนานี้นะคะกว่า ห้าร้อย ไร่ ให้เป็นนาข้าวอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ผลผลิตได้ถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งนอกจากจะทำให้ชุมชนผลิตข้าวอินทรีย์ไว้กินในครัวเรือนได้แล้ว ยังส่งขายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้ด้วย อีกทั้งยังมุ่งหวังให้ประชาชนค่ะเห็นถึงความสำคัญของพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการทำนา เพื่อให้เด็กแล้วก็เยาวชนรุ่นหลังได้มีการสืบทอดต่อไปค่ะ